นายกสิดิษฐ์ อาชวคุณ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการ กิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญวุฒิสภา เปิดเผยถึงการประชุมกรรมาธิการกรณีกระบวนการเลือกสวที่มีปัญหา ซึ่งเชิญนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.เข้าร่วมประชุม แต่นายแสวงไม่สามารถเข้าร่วมประชุมได้ จึงส่งรองเลขาธิการกกต. 3 คนเข้าร่วมประชุม โดยกรรมาธิการได้สะท้อนประเด็นข้อห่วงใยโดยเฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้น เช่น การตรวจสอบคุณสมบัติ และมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายตามมา เช่น กรณีของผู้สมัครสวกลุ่ม 4 ที่พบว่ามีอาสาสมัครสาธารณสุข สมัครเข้ามาเป็นจำนวนมาก ซึ่งอาจทำให้มีปัญหาหากอสม.เลือกพวกเดียวกันเอง แต่แพทย์พยาบาลอาจเสียโอกาสนายกสิดิษฐ์บอกด้วยว่าที่ประชุมได้ซักในประเด็นที่เป็นมาตรการแก้ปัญหาเพิ่มเติม โดยนายก้านรงค์จันทิก ประธานกรรมาธิการซักถาม กรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องของศาลปกครองกลาง เรื่องที่เกี่ยวกับความขัดแย้งของกฎหมายและรัฐธรรมนูญ ทั้งนี้พันตำรวจตรีณัฐวัฒน์ เสงี่ยมศักดิ์ รองเลขาธิการกกต.ชี้แจงว่าจะพิจารณาในอีก 2-3 วันนายกสิดิษฐ์บอกเพิ่มอีกว่าพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมากรรมาธิการซึ่งเคยเป็นอดีตเลขากกต.ถามถึงการใช้มาตรการทางกฎหมายในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวพ.ศ. 2561 มาตรา 59 ที่ให้อำนาจกกต.แก้ไขเปลี่ยนหรือยกเลิกการเลือกและสั่งให้ดำเนินการเลือกใหม่ก่อนการประกาศผลเลือกหากมีเหตุอันควรสงสัยว่าการเลือกไม่เป็นไปโดยสุจริตทั้งนี้ตัวแทนกกต.ที่ชี้แจงได้อ้างอิงถึงระเบียบของกกต.ที่ออกมาทำให้กมธ.มองว่าขัดแย้งกับวิธีการทำงานซึ่งระเบียบนั้นมีศักดิ์ต่ำกว่ากฎหมายประกอบ ทั้งนี้มาตรการ 59 นั่นเป็นอำนาจของกกต.ที่ชัดเจนหากดำเนินการไปแล้วเป็นปัญหาอาจกระทบต่อมาตรการได้กรรมาธิการดูแล้วไม่สบายใจในภาพรวมซึ่งกลไกของมาตรา 59 นั้นสามารถใช้ได้เลยไม่ต้องรอถึงระดับประเทศและในการประชุมกรรมาธิการได้ให้ความเห็นที่ชัดเจนว่าเมื่อมีเครื่องมือทางกฎหมายที่สามารถใช้ได้ต้องนำไปใช้ซึ่งฝากรองเลขากกต.ทั้ง3คนไปคุยกับกกต.ให้ดีผมมีความชัดเจนอยู่แล้วแต่ในฐานะที่เป็นสวอยู่ตอนนี้บอกอะไรไม่ได้มากกว่านี้ทำได้แค่เป็นข้อเสนอ